อันนี้เป็นไหมที่เราไว้ยกหน้านะคะ จะเห็นว่ามันมีเงี่ยง เห็นไหมคะ มันจะเอาไปเกาะข้างในตัวใยกล้ามเนื้อใยไขมันของเรานะคะ เทคนิคของหมอคือพยายามให้คนไข้เจ็บน้อยที่สุด การร้อยจึงลึกมากไม่ได้นะคะ เพราะว่าใต้หน้าเราจะมีเส้นประสาท บางคนร้อยลึกเกินไปอาจจะทำให้เส้นประสาทเนี่ยมันเกิดการฉีกขาดหรือว่าได้รับการบาดเจ็บ อาจจะเป็นอันตรายกับคนไข้ อันนี้ก็คือตัวเข็มที่เราใช้ร้อยนะคะ ไหมเนี่ยเขาจะอยู่ในเข็มอันเนี้ย ซึ่งเข็มอันนี้เป็นเข็มทู่ ดูปลายเข็มนะคะเขาเรียกว่าเข็มบลันต์นะคะ ปลายเข็มจะเป็นรูปตัว L พวกนี้จะไม่สร้างการบาดเจ็บในหน้ามากนัก เพราะว่ามันจะค่อยๆสไลด์ไปเรื่อยๆ เวลาเราใส่มันก็จะสไลด์ไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ มันจะไม่ได้เป็นเข็มแหลมที่จะสร้างปัญหา หรือไปตัดใยกล้ามเนื้อหรือเส้นประสาทที่อยู่ข้างใน เพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจุบันเนี้ยไม่ค่อยมีใครใช้เข็มแหลมในการร้อยไหม ยกเว้นไหม PDO ซึ่งร้อยตื้นมาก เดี๋ยวหมอให้ดูนะคะ นี่เป็นไหม PDO วางนะคะ อันนี้จะเป็นไหมปลายแหลม นี่แหละเขาเรียกว่าไหมชาร์ปนะคะ มันจะแหลมๆ มันจะคม พวกนี้เราจะไม่ได้ร้อยลึกอยู่แล้วนะคะ เราก็จะวางสานกันเพื่อให้มันเกิดตาข่ายใต้หน้า พอมันเกิดตาข่ายใต้หน้าเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะมีตัวผังผืดตัวใยกล้ามเนื้อใยโปรตีนเนี่ยมาเกาะ พอมันมาเกาะเสร็จปุ๊บเนี่ยในอนาคตเนี่ยมันจะสร้างความหนาของชั้นตรงนี้ขึ้น เวลาเราไปฉีดตัวฟิลเลอร์หรือแม้กระทั่งเราร้อยไหมครั้งที่2เนี่ย มันจะทำให้ตำแหน่งตรงนี้สามารถเป็นจุดเกาะของไหมตัวที่เราจะใช้ได้ เดี๋ยวหมอให้ดูปลายมันนิดหนึ่งนะคะ ไหมเส้นเล็กมากนะคะ ไหมอันนี้คือ 27G เล็กมากๆ เกือบจะเล็กเท่ากับเข็มที่เอาไว้ฉีดฟิลเลอร์นะคะ